สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันศุกร์ที่ 21 ตุลา 2565 วันนี้มีเวลาว่างๆเลี้ยงนกเสร็จเร็วก็ มาดูนกกันดีกว่า สนุกสนุกนะครับเพลิดเพลิน DK บางบอนก็ใส่นกเหนือไปแค่ 10 ตัวนะครับ 11 ตัว ถ้าสั่งมา 11 ห่วงคัดออกไปสักหนึ่งห่วง นะครับคัดออกคือ ตาย นะครับเอาตัวที่คัดออกมาเสริมแทนก็คือ ตัวนี้แหละครับ โอ้โหมัน ตอนเป็นลูกนกเนี่ยมันเกเรสุดขีดเลยตัวนี้ 66397 เนี่ย ปล่อยปั๊บมันจะไปเกาะหลังคาไปเกาะรวมกับนกป่านะครับ แล้วก็กว่าจะเข้ากรงก็เย็นนะครับ เย็นร่วมมืดนั่นแหละ หิวข้าวถึงจะลง ไม่ขยับไปไหนเลย ไม่มากินน้ำไม่มากินข้าวนะครับ 66397 เป็นตัวที่คัดออก ตั้งแต่แรก แต่พอถึงเวลาคัดต้องจริงๆไอ้ตัวสวยๆกับตาย ก็เลยต้องคัดเข้ามาแทนนะครับ ดีที่ยังคัดทัน นะครับ ตายทันเวลา ถ้าคัดแล้วตายเนี่ยซวยเลย นะครับ ตัวนี้11 เส้นสองข้างเลย เส้น10ขึ้นมาครึ่งแล้ว นะครับ ลูกตัวไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วจำได้เป็นบางตัว ครับตัวที่สองก็ 66392นะครับ วันนี้วันเปิดทางนี่ ค้างคืน อยู่ตัวเดียว นะครับ ไม่รู้ว่าติดนกซ้อมใครเข้าไป นะครับ กลับมาตอนเช้าเลยประมาณ 7 โมง รูปร่างดีซะด้วยสนิมแดง นะครับ เนี่ยสนิมแดง สัญลักษณ์ของ36 ครั้งเขาแหละ36 ครั้งแวนวลอยนี่จะเป็นสนิมแดง ตาสวยนะ กล้ามเนื้อดีตัวนี้ กล้ามเนื้อแน่นปึก ครับตัวต่อไป66391นะครับ ก็น่าจะเป็นคู่ไข่กับตัว92นะถ้าจำไม่ผิด คู่ไข่กัน นะครับ สนิมแดงเหมือนกัน เส้น10หลุดละสบาย แข่งไกลๆไม่ต้องมานั่งตอนปีกกันปวดหัวนะครับ เนื้อแน่นสมบูรณ์ เป๊ะ66391คู่นี้ พี่มัน เพาะไปให้เพื่อนที่ปากน้ำหนึ่งคู่นะครับ เป็นนกพันธุ์ อันนี้เป็นไข่คอกสองก็เลยใส่ห่วง ตามป้ายหลัง ครับตัวนี้เบอร์70609นะครับ ตัวนี้เป็นห่วงที่ไปหยิบมาใหม่ นะครับไปหยิบมาใหม่ตัวเดียว ตัวนี้เป็นน้องเจ้าโกโก้76กับ84ที่ ส่งไปกรงนานาชาตินะครับ ส่งไปกรงนานาชาติ ตัวนี้ พ่อใจกองดูแลแม่82นะครับ เป็นคอกน้องสุด น้องนุชสุดท้อง หรือว่าเป็นน้องกิมเล็กไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ ต้องไปเปิด อาจจะคนละแม่เดียวกันแม่เดียวกับไอ้76กับ84นะครับแต่พ่อแม่เดียวกับกิมเล้ง นะครับพ่อแม่เดียวกันเลย เป๊ะเลย แต่ก็ไม่แน่ใจนะยังสับสนอยู่ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง ว่าพ่อเดียวกันไหมแต่แม่เดียวกันแน่นอน แม่คือเจ้า82สนิมแดง เห็นไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสนิมแดงเกาะปีก36 ครั้งจะเป็นอย่างนี้ ครับ ตัวนี้คือเบอร์66399เบอร์สวยหน่อย เพราะว่า เป็นลูกกับตันแจ็ค นะครับ ลูกกับตันแจ็ค มีอีกตัวหนึ่งใส่ตีนเปล่า เพราะว่าตัวนั้นออกมาเหี่ยวๆแต่ตัวเนี้ยออกมาตอนเป็นลูกนกสมบูรณ์มาก ก็เลยใส่ห่วงสามป้ายหลังนะครับ ลูกสาวลุงแจ็ค สมบูรณ์เป๊ะ ปีนี้เล่นเทียงนกคงจะจับไม่ยากอะเพราะนกมีแค่10 ตัวนกห่วง ลูกสาวกัปตันแจ็ค เส้น10สบายๆ เส้น10ขึ้นมาครึ่งหนึ่งละ ไม่ต้องตอน ครับตัวนี้ก็เป็นลูกเจ้ากุด เจ้า72 66396จะมีคู่ไข่เขาอีกตัวหนึ่ง66395นกตัวนี้ออกจะออกโครงยันยานหน่อย ครับ แต่แข็งแรง พี่น้องมันก็คือเจ้า6869ที่บินอยู่พัทยา แล้วก็เป็นพี่น้องกันนะครับ อันนั้นตัวเมียทั้งคู่อันนี้ตัวผู้ทั้งคู่ ตัวนี้663993ครับ รูปร่างดีนะ รูปร่างแน่นเหมือนกัน หาเงิน นกพวกนี้ก็ถึงเวลาเที่ยงถูกๆ500 1,000มีอยู่10 ตัวก็ต้องเทียงทุกตัวนะครับถ้ามันเหลืออยู่ เหลือกี่ตัวก็ต้องเทียงหมด ครับ เพราะนกมีใส่หกไปแค่10 ตัวเอง อย่าว่างเว้นนะครับใส่ไป ปีกขาวเส้นเดียว ตานักสู้ ตัวนี้ใหญ่หน่อยตัวเมีย สาวใหญ่ แต่แข็งแรง 66400ใหญ่มาก ไซส์เท่าตัวผู้ขนาดใหญ่เลย ไม่รู้จะบินไหวป่ะ ครับ นี่ขนาดอยู่ห่างกล้องยังตัวเบ้อเร่อเลย สาวใหญ่สาวใหญ่66398ไม่รู้ตัวนี้ดูยัง นะครับหยิบมาก็ทำไม่ได้ละ สมาธิสั้น66398ตัวเล็กตัวเมีย นี่ออกแวนวันลอยเยอะหน่อย สนิมแดงเหมือนกัน สนิมแดง ครับปิดท้ายรายการด้วย66395คู่ไข่ก็จะ96เมื่อสักครู่นี้นะครับ นกทรงใหญ่ ลูกเจ้าขุดลูกเจ้า72นะครับ พวกนี้ไซส์ฝรั่งไซส์ใหญ่ เส้น9เพิ่งโผล่เส้น10ยังไม่หลุด66395ตัวนี้รูปร่างดีกว่า96จับแล้วลื่นมือกว่าเนื้อเต็มกว่า นะครับ เชียงรายแม่สายน่าจะดีนะ เพราะว่า มีสายเลือดของพวกแม่ฟ้าหลวงเข้าไปอยู่ด้วยนะครับ พี่น้องก็คือ68 69ที่ไปบินพัทยา แต่นั่นเป็นตัวเมีย ตัวจะเล็กกว่า อยู่ที่นี่ตัวผู้ทั้งคู่ตัวใหญ่ ครับที่ชมผ่านไป10ตัวก็เป็นนก ห่วงพิเศษสายเหนือนะครับ สาย10ตัวนี่จะพยายาม ไม่ให้ขาดทุนลองดูสิ แต่ DK บางบอนเลี้ยงนกนี่อดีตเนี่ยนะ ก็ใส่อยู่ประมาณนี้10ตัว12ตัวไม่เต็มที่ไม่เกิน15ตัว ก็ ส่วนใหญ่จะไม่ขาดทุนนะครับ แต่ระยะหลังนี่ฝีมือตก ครับ ฝีมือตกแบ่งก็ไม่ค่อยจะแบ่ง แต่ปีนี้จะฟิตเครื่องใหม่ พยายามหาจุดอ่อน ของเราเองนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไร ก็พยายามปรับปรุงแก้ไข มันอยู่ที่ตัวเรานกดีไม่ดี นกเนี่ยสายเลือดของมันดีอยู่แล้วนะครับเราอย่าไปโทษนก ต้องโทษตัวเราเอง นะครับ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวทำ YouTube ให้ชม